สวัสดีครับ คลิปนี้ครับก็จะเป็นระบบขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ อย่างแรกนะครับเราก็เข้ามาดูตัวระบบเลยดีกว่าว่าใช้งานยังไงนะครับ ก็เข้าที่แอดมินก่อนนะครับ ก็กดเข้าสู่ระบบเลยนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีลำดับการทำงานนะครับ ด้านซ้ายมือนะก็จะเป็นคำสั่งการทำงานนะครับ เดี๋ยว ผมจะอธิบายการทำงานไปเลยดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องมาจัดการหมวดหมู่ก่อนนะครับ ตรงหมวดหมู่เนี่ยเราจะสร้างขายของอะไรนะครับสมมติว่าอันเนี้ยผมขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวผมสร้างหมวดหมู่ก่อน A001 ก่อนนะครับสมมติว่าเป็น RAM นะครับ นี่ก็จะขึ้นแรมตรงนี้มานะครับ ตรงนี้ก็ทำด้วย data table นะครับ เป็น data table ต่อมาก็ไป02นะครับ เป็น SSD แล้วกันนะครับ เป็น hard disk SSD ต่อมา A003 เป็น M.2 แล้วกันนะครับ NVMe นะครับพอเราเพิ่มหมวดหมู่เรียบร้อยแล้วเนี่ย ต่อมาเราก็มา จัดการสินค้าครับ มาเพิ่มสินค้าใหม่ ก็เริ่มหมวดหมู่ครับสมมติว่าแรมก่อน แล้วก็ใส่ชื่อสินค้าแรมไปนะครับ สมมติใส่ไป ตรงนี้ก็ใส่รายละเอียดสินค้านะครับ ก็ใส่ไปนะครับ ราคาก็ใส่ไปครับ ตรงนี้ก็สถานะก็คือว่าแสดงสินค้านี้หรือเปล่าครับ หรือว่าซ่อนตอนที่ของมันหมดนะครับ ก็สามารถปรับได้ อันนี้ก็อัปโหลดรูปสินค้าครับ นะก็ใส่รูปแรมไป ขึ้นมาแล้วก็กดเพิ่มสินค้าครับ นะก็เพิ่มเรียบร้อยแล้วนะ ก็กลับไปที่หน้าจัดการสินค้าก็เห็นรูปแรมแล้ว นะครับ คราวนี้ผมก็จะเพิ่มสินค้าเรื่อยๆนะ ก็ใส่แรมอีก นะครับ ใครจะดูก็ได้ เดี๋ยวจะข้ามไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมใส่ไปเรื่อยๆใส่แรมไปแล้ว เดี๋ยวผมใส่แค่2ชนิดพอนะ ใส่แค่2ตัวพออันนี้ก็ใส่ราคาไป ก็ใส่รูปภาพไป นะก็คือแหละ2ตัวนะครับ ต่อมาผมเพิ่มอีกนะครับ เป็น M.2 แล้วกันนะครับ ก็ใส่รูปภาพไปนะครับ ต่อไปใส่อีกตัวหนึ่งแล้วกัน โอเคนะครับ ผมก็ใส่ครบแล้ว ใส่แค่4ตัวนะครับ 2 ประเภทนะครับ ต่อมาก็มานำเข้าสต็อกครับ นะครับนำเข้าสต็อกสินค้าตรงนี้ ส่วนตรงที่เราจัดการสินค้าเนี่ยเราสามารถแก้ไขได้นะครับ แก้ไขข้อมูลสินค้า แก้ไขราคาสินค้านะครับ ส่วนนี้เป็น 980 นะครับ ก็กดแก้ไข ก็จะเป็น 980 อย่างเช่นอันนี้ 1,947 ใช่ไหมครับ เปลี่ยนเป็น 1,950 นะครับ แล้วก็กดลบได้นะครับ ลบได้ มีทางอยากให้ลบ ต่อไปก็นำเข้าสินค้านะครับ เข้าสินค้า ครับ กดเสร็จแล้วก็ แต่ที่จริงแล้วเนี่ยก็กดเพิ่มทีละแถวไปนะครับ ก็กดบวก นะกดบวกไป นะครับ กดบวกไปครับ โอเคครับ ก็มีสต็อกตามนี้แหละนะครับ พอมันกลับมาที่หน้าจัดการสินค้าก็จะเห็นสินค้าที่เป็นคงคลังนะครับ ก็คือคงเหลือ สมมติว่าเอาเพิ่มอีกนะครับ มีอยู่10แล้วเพิ่มไปอีก10กดบวกไปครับ มันก็จะเป็น20นะครับ หน้าตรงนี้ ต่อมาครับก็คือสมมติว่าเรามีอาจจะมีโค้ดส่วนลด นะครับ อาจจะเป็น แรม100นะครับ ถ้าใส่โค้ดส่วนลดนี้ก็จะลด100 บาท นะครับ กดเพิ่มรหัสส่วนลดเข้าไป อันนี้เราก็เพิ่มได้เรื่อยๆนะครับ แล้วแต่เราจะเพิ่ม ต่อมานะครับ เราก็ มาที่ตัวตั้งค่าระบบนะครับ ตรงตั้งค่าระบบเนี่ยก็จะเป็นตั้งค่าบัญชีการโอน โอเคนะครับ ก็ตั้งบัญชีการโอน อันสุดท้ายครับ ก็จะเป็นการจัดการผู้ใช้งานนะครับ ก็จะมีแอดมิน นะครับ แล้วก็มีสมาชิก ก็คืออาจจะเป็น user นะครับ user ทั่วไปนะครับ ที่เข้ามาสมัครสมาชิกเพื่อซื้อของนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูการขั้นตอนการซื้อของกันดีกว่านะครับ ว่าซื้อยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวออกจากระบบก่อน นะครับ ก็กดลงทะเบียนนะครับ กดลงทะเบียน โดยการซื้อของเนี่ยก็ใช้วิธีการลงทะเบียนนะครับ หรือว่าจะกลับไปที่หน้าแรกก็ได้ครับ กดช็อปกลับไปที่หน้าแรกก็จะเห็นรูปสินค้าแบบนี้นะครับ นี่เพิ่งขึ้นมา ตอนนี้ยังไม่ได้เข้าระบบเลยนะครับ สมมติว่าจะซื้อของเนี่ย ก็กดเพิ่มลงตะกร้า ก็เพิ่มลงไม่ได้ทันทีนะครับ ต้อง สมัครสมาชิกก่อนนะครับ หรือว่าล็อกอินเข้ามาก่อนนะครับ ถึงจะสามารถสั่งซื้อได้ คราวนี้เรามาลงทะเบียนกันเลยดีกว่านะครับ ก็ใส่ชื่อนามสกุลอีเมล แล้วก็ password นะครับ โอเคนะครับ ก็ ผมตั้งชื่อตามนี้นะ แล้วกดลงทะเบียนเลย พอลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเข้าสู่ระบบ นะครับ เข้าสู่ระบบโดยใช้อีเมลนะครับ แล้วก็ password โอเคครับ พอเข้าสู่ระบบแล้วก็จะเห็นชื่อตัวเองขึ้นมานะครับ แล้วก็มีตะกร้า นะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีตะกร้าสินค้าอะไรเลยนะครับ เพราะยังไม่ซื้ออะไร เดี๋ยวเราจะกดซื้อ แรมแล้วกันนะครับ ตัวนี้แล้วกัน 1,950 บาท ก็กดเพิ่มลงตะกร้าเลย ซื้อกี่ชิ้นครับ ก็เพิ่มไป สมมติว่าซื้อแค่ชิ้นเดียว นะครับ มันก็จะเข้าสู่ตะกร้าครับเป็นชิ้น สมมติว่าซื้ออีกครับ ซื้อตัวนี้อีก 980 นะครับ ก็เพิ่มลงตะกร้าไปอีกชิ้นหนึ่ง นะครับ มันก็จะกลายเป็น2ชิ้นขึ้นมาทันที นะครับ ที่ตะกร้าก็จะมี2ชิ้นแล้วครับ ขึ้นมานะครับ ราคารวมก็ตามนี้ แต่ถ้าเราจะซื้อเพิ่มอีกนะครับ ก็กดบวกเข้าไปนะครับ สมมติว่าซื้อแรมตัวนี้เพิ่มอีกตัวหนึ่งก็กดไป ราคาก็จะเปลี่ยนทันทีเลยตรงนี้ นะครับ ราคารวมก็จะเปลี่ยนเลยตรงนี้ เห็นไหมครับ ก็เปลี่ยนทันทีเลย สมมติว่าเราซื้อเพิ่มไปแล้วกันนะครับ ราคารวมคือ 3,910 บาท สมมติว่ามีส่วนลดด้วยก็คือส่วนลดที่เราทำขึ้นมาครับ ก็คือแรม100นะครับ ก็พิมพ์ไปแรม100ถ้าพิมพ์ถูกก็จะขึ้นว่า รหัสส่วนลดเนี่ยถูกต้องนะครับ ได้ส่วนลด100 แต่ถ้าพิมพ์ไม่ถูกล่ะ มันก็จะไม่เจอนะครับ ต่อมานะครับ ให้เราใส่ชื่อที่อยู่แล้วเบอร์โทรนะครับ ในการส่งของ นะครับ ก็กรอกที่อยู่กับเบอร์โทรไปนะครับ แล้วกดคำว่า ดำเนินการต่อ นะครับ พอดำเนินการต่อเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะสรุปนะครับ จะเป็นหน้าสรุปว่า ราคาเท่านี้นะ ส่วนลดเท่านี้นะ ค่าจัดส่งเท่านี้นะ ค่าจัดส่งก็คือ ที่เราอยู่ในการตั้งค่านะครับ ที่อยู่ตั้งค่า ตั้งแต่แอดมินนะครับ ราคาสุทธิรวมแล้วเป็นเท่านี้นะครับ ส่งที่นี่ยืนยันไหม ก็กดยืนยันนะครับ พอเรายืนยันเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นขั้นตอน การชำระเงินนะครับ นี่การชำระเงิน คราวนี้เดี๋ยวเรา กลับไปที่หน้าแอดมินแล้วกันนะ ตอนนี้เรากลับไปที่หน้าแอดมินก่อนนะครับ พอกลับไปที่หน้าแอดมินปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีรายการหนึ่งสั่งซื้อขึ้นมาหนึ่งรายการนะครับ คราวนี้เราก็ไปดูรายการสั่งซื้อ เห็นขึ้นมาแล้วครับ มีรายการสั่งซื้อเข้ามาหนึ่งรายการ ยังไม่ได้ชำระเงิน แล้วก็ยังไม่ได้จัดส่ง ไปดูที่จัดการครับ ก็จะเห็นว่า ตอนนี้มีสั่งซื้อเข้ามาแล้ว มีเลขที่สั่งซื้อ มีรายการและราคาเท่านี้นะครับ สั่งซื้อกี่บาท สั่งซื้อมาตอนกี่โมง นะครับ ก็จะมีหลักฐานการชำระเงินครับอยู่ตรงนี้ ก็คือลูกค้ายังไม่ได้อัปโหลด หลักฐานการชำระเงินเข้ามานะครับ พอไม่ได้อัปโหลดหลักฐานการชำระเงินเข้ามาเนี่ย ก็ยังไม่ได้ขึ้นสถานะ ให้เขานะครับว่าจะจัดส่งเมื่อไหร่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นติดตามสถานะการสั่งซื้อนะครับ ขั้นตอน คราวนี้เดี๋ยวก็ออกมาเป็นที่หน้าลูกค้านะครับ โอเคครับ คราวนี้เราก็เข้าหน้าลูกค้านะครับ ลูกค้าก็ ในตะกร้าสินค้าไม่มีแล้วนะครับ เพราะว่ากดสั่งมาแล้ว นะครับ กดสั่งซื้อไปแล้วก็จะมีแค่ ประวัติการสั่งนะครับ แล้วก็การชำระเงินนะครับ เพราะว่า ยังไม่ได้ชำระเงิน แล้วก็จะมี ติดตามการสถานะ แต่สถานะยังติดตามไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากเรายังไม่ได้ชำระเงิน นะครับ ต้องชำระเงินก่อนถึงจะขึ้นสถานะการติดตามได้ ต่อมานะครับ ก็เดี๋ยวมาชำระเงินกันดีกว่านะ ก็กดคำว่าชำระเงินครับ พอชำระเงินเสร็จแล้วเนี่ย ก็ทำการแนบสลิปโอนเงินนะ นี่ก็เลขบัญชีโอนนะ ก็แนบสลิปเงิน ก็กดแนบสลิปไปนะครับ แนบเรียบร้อยแล้ว ก็กดอัปโหลดครับ พออัปโหลดเสร็จแล้วเนี่ยการชำระเงินเนี่ยก็จะไม่พบแล้วนะครับ เพราะว่า เราส่งสลิปชำระเงินไปแล้วเนี่ย มันก็เลยไม่ขึ้นนะครับ แต่ก็จะมีขึ้นตรงประวัติการสั่งซื้อนะครับ เพราะว่า มันเป็นประวัติการสั่งซื้อทั้งหมดนะ ก็สถานะคือรอตรวจสอบนะครับ ก็คือแอดมินนั่นแหละเป็นตัวคนตรวจสอบ นะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไปที่แอดมินเลยดีกว่านะครับ มาตรวจสอบสลิปการโอนเงิน ครับแล้วออกจากระบบนะครับ ไปที่แอดมิน โอเคครับแอดมินก็เข้ามาแล้วครับ ก็มาดูจัดการการสั่งซื้อนะครับ สถานะการชำระเงินเนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนไปนะครับ เป็นคำว่ารอการตรวจสอบ นะครับ เราก็เข้ามาจัดการครับ เห็นไหมครับว่า จะมีหลักฐานการชำระเงินเข้ามานะครับ จากที่ตอนแรกไม่มีถูกไหมครับ คราวนี้ เราก็ดูสลิปแล้วโอเคแล้ว ถ้าเราโอเคแล้วเรากดคำว่าอนุมัติครับ พออนุมัติเรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับ เราก็ส่งข้อความไปหาลูกค้าได้แล้วครับ เพื่ออัปเดตสถานะการสั่งซื้อนะครับ อาจจะส่งอันแรกว่า ได้รับ ยอด ได้รับยอดแล้ว เตรียมจัดส่ง ก็กดอัปเดตสถานะครับ เห็นไหมครับ สถานะจะถูกอัปเดตมาครับ บันทึกการสั่งซื้อนะครับ ลูกค้าก็อัปโหลดการชำระเงิน การชำระเงินได้รับการอนุมัติ เจ้าหน้าที่กำลังจัด เตรียมสินค้าเพื่อจัดส่ง โอเคไหมครับ แล้วก็ได้รับยอดแล้วเพื่อจัดส่ง ก็คือที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้นะครับ เราอาจจะเขียนต่อก็ได้ครับว่า กำลัง ส่งพัสดุ แล้วก็กดอัปเดตสถานะ นะครับสถานะก็จะอัปเดตต่อครับว่ากำลังส่งพัสดุ นะครับให้ลูกค้าเนี่ยรับทราบว่าเฮ้ยถึงไหนแล้วนะ เพื่อเขาจะได้ไม่ต้องรอนะครับหรือว่าไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องสินค้า พอตรงนี้ก็คือสุดท้ายแล้ว ก็คือจุดสุดท้ายแล้วครับนะครับถ้าเรากดตรงนี้ปุ๊บเนี่ยสถานะการส่งของเนี่ยก็จะถูกจบลูปนะครับก็คือคำว่าการจัดส่งเรียบร้อยนะครับอาจจะเป็น เลขพัสดุ นะครับเลขพัสดุ เนี่ยเลขพัสดุ นะครับกดแล้วนะครับจัดส่งเรียบร้อย พอเรากดจัดส่งเรียบร้อยเนี่ยก็ไม่สามารถอัปเดตสถานะได้แล้วนะครับเพราะว่าเราส่งของมาเรียบร้อยแล้ว นะครับก็จะจบลูปในการกดสั่งซื้อสินค้านะครับ คราวนี้เราก็ไปดูที่หน้าสต็อก นะครับไปดูที่หน้าสต็อก สินค้าก็ถูกหายไปครับอันนี้ซื้อไป2ชิ้นถูกไหมครับก็เหลือ18อันนี้ซื้อไป4ชิ้นซื้อไป1ชิ้นก็เหลือ4วันนี้ไปดูของลูกค้าครับ พอไปดูของลูกค้าปุ๊บ ก็ไปดูตรงคำว่าประวัติการสั่งซื้อ ก็จะเห็นคำว่าชำระเรียบร้อยแล้วนะครับ คำชำระเงินก็ไม่มีแล้วนะครับคราวนี้จะขึ้น การติดตามสถานะการสั่งซื้อนะครับ ก็กดคำว่าติดตามได้เลย พอติดตามก็จะเห็นแล้วครับว่าสถานะถึงตรงไหนถึงตรงไหนแล้วครับ เนี่ยจนถึงอันสุดท้ายครับก็คือมีเลขพัสดุเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบ ขายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์นะครับที่จริงเราจะขายอะไรก็ได้นะครับแค่เราไปเปลี่ยนสินค้าที่หน้าร้านเท่านั้นเองนะครับ ตัวนี้ก็มีเลือกหมวดหมู่ได้นะ สามารถเลือกหมวดหมู่ได้ โอเคนะครับถ้าใครสนใจอยากจะให้เขียนโปรแกรมอะไรก็ สามารถเข้าทักมาหาได้นะครับ